พี่รู้อ่ะก็คือเราอะไปจัดการกับ ตำรวจวันนั้นถูกต้องไหมเราตีตำรวจแต่พี่ไม่รู้ว่าเราตีก่อนหรือตีหลัง แต่สุดท้ายอ่ะคือ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เราช่วยตำรวจช่วย SMD ตีตำรวจแค่นั้นเอง ที่พี่จะบอก มันไม่จำเป็นเลยว่าเราจะตีก่อนหรือตีหลังแค่นั้นเอง
เออพี่เกคะแล้วถ้าเป็นณเหตุการณ์นั้นคือติมต้องหยุดตีตำรวจเหรอคะในเมื่อเราตีตำรวจก่อนที่เขาจะเข้ามา
อันนั้นพี่ไม่รู้เหมือนกันเราก็ต้องดูว่า
อันนี้ถ้าเป็นในมุม
มันแล้วแต่เราว่าเราจะทำยังไงอ่ะ
เพราะว่า story ตอนนั้นเราตีตำรวจก่อน แล้วเราตีอยู่
อืมเข้าใจครับ
เปล่าอะไร
แต่เข้าใจที่พี่บอกใช่ไหมว่าสุดท้ายเราก็รวมกันตีตำรวจ
คือติมเข้าใจในมุมที่พี่เกตสื่อนะคะอันนี้ติมก็กำลังอธิบายในมุมของติมให้พี่เกตเข้าใจอะค่ะ
อืม แต่เราอ่ะมันจะมีคนหนึ่งที่ไปปลดมือให้กับ SMD น้องพี่เห็นมา อะมันคือเขาเห็นมาแค่นั้นเอง แต่ถ้าจะให้เรียกมาคุยอ่ะคือเดี๋ยวพี่จะเรียกมาอยู่แล้ว แต่เรามั่นใจว่าไม่มีถูกต้องไหม
คือตอนเนี้ยค่ะมันอยู่ในช่วงพักแก๊งถึงวันที่5ค่ะติมรวมน้องๆได้เนี่ยค่ะเท่าที่พี่เกตเห็นเลย แล้วถามน้องที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยคือไม่มีใครไปปลดเลยสักคนนึงค่ะ
พระเอกก็มาเถอะไอ้เหี้ยพระเอกยังรอดล่อล่อเล่ๆอยู่เลยพระเอกออดออดแอดแอดอยู่เลยพระเอกอะ มาก็เหมือนเดิมอะ
ถ้าที่พี่เกต ดูน้องๆอยู่ตรงเนี้ยค่ะมีใครไหมคะที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วไปปลด
พี่ไม่ได้เห็นครับแต่ว่ามันมีน้องอีกคนนึงเห็น
ว่าให้เขามาดูไหมคะตรงนี้เพราะว่าติมถามน้องๆที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยค่ะน้องๆไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับ SMD เลยในวันที่ตีตำรวจ
แต่พี่มองงี้ดีกว่ามองว่าการที่เราเข้าไปตีตำรวจอ่ะเออนั่นนะเรื่องหนึ่งแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่ไปปลดมืออ่ะพี่ไม่รู้หรอกว่าใครแต่ถ้าสมมุติว่าคนมันปลดอ่ะแล้วมันจะไม่ยอมรับได้ไงอ่ะจริงไหมล่ะยอมรับก็โดนดิ แต่เราก็ยังยืนยันว่าไม่มีน้องคนไหนปลดถูกต้องไหมล่ะ
สวัสดีครับ
คือถ้าเอาณ
ใครเข้ามาฝากติดตามด้วยครับพี่
เวลาเนี้ยค่ะพี่เกตที่ติมรวมน้องๆได้ตรงเนี้ยค่ะที่ยืน
ใครเข้ามาฝากติดตามด้วยครับพี่ชาย
น้องๆที่ยืนตรงเนี้ยที่ติมถามมาแล้วอ่ะไม่มีค่ะไม่มีใครเข้าไปยุ่งเลย
ฝากติดตามด้วยนะครับไปเข้ามาใหม่นะ
งั้นติมขอเป็นหลักฐานได้ไหมคะหลักฐานที่น้องของติมไปทำอะไรแบบนั้น
ถ้าสมมติว่าพี่เอาหลักฐานมาแล้วเขายืนยันว่าเป็นนมผงปลดอ่ะแล้วเราจะทำยังไง
ค่ะติมก็จะถามน้องคนนั้นว่าทำไมถึงทำแบบนั้นแล้วก็สองก็คือ สิ่งที่พี่เกตเรียกมาในวันนี้พี่เกตต้องการที่จะให้ เราทำอะไรหรือว่ายังไงแต่ว่าถ้าน้องทำจริงๆตัวติมเองแล้วทางน้องๆในแก๊งอ่ะต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆเราไม่รู้ว่าเราจะช่วย SMD ไปทำไม ในเมื่อเราก็มี story อยู่
มันไม่ได้ช่วยหรอก แต่ว่าเราแค่ตีตำรวจเฉยๆไงก็ช่วยตีมาล่ะเราได้ตีตำรวจด้วยปะล่ะ
คือตอนนั้นเราก็ต้องเอาศพของเราเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็ตีตำรวจก่อนที่
อืมก็นั่นไง
SMD จะเข้ามา
ก็ถูกต้องมันก็เหมือนกันไงมันมีศพพวกพี่อยู่ในนั้นด้วยไง มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับเราไปช่วย SMD ตีเลย หรือว่าเรามั่นใจว่าเราตีตำรวจเฉพาะแค่ฝั่งกักศพของฝั่งเรา มันไม่เกี่ยวของ SMD เราก็ไม่รู้ถูกต้องไหม
คือ
ใครเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ชายฝากกดติดตามด้วยนะเข้ามาใหม่นะ กด sub เป็นกำลังใจได้หรือว่า donate ขึ้นจอได้นะ
พี่กำลังตามอยู่คนที่เขาเห็น
ได้ค่ะได้
แต่เขามั่นใจอยู่แล้วว่าเป็นฝั่งเราอ่ะช่วยตีด้วย แค่นั้นเอง
คือถ้าตีตำรวจอ่ะมันตีอยู่แล้วค่ะพี่เกตตัวติมเองติมก็ตีค่ะเพราะว่าติมลากศพเข้ามาในเลเบลค่ะ
อันนั้นพี่ไม่สนใจอ่ะจริงๆว่าเราจะตีก่อนหรือตีหลังอ่ะแต่ที่พี่อยากบอกอยู่ก็คือเราช่วย SMD ตีตำรวจแล้วมันมีศพน้องพี่อยู่ในนั้นแค่นี้เอง
คือติมอยากให้ตัดคำว่าติมช่วย SMD อะค่ะเป็นติมก็ต้องตีตำรวจเหมือนกันเพราะณตอนนั้นติมก็เล่น story แล้วติมก็ต้องเอาเคสของตัวเองให้เอ๋อด้วยเหมือนกัน
ไม่
คืออย่างนี้
เราต่างคนต่างเล่นดีกว่าไหมคะ
พี่เกตที่ผมอันนี้รามจะบอก
มันจะตัดมันจะตัดได้ยังไงอ่ะในเมื่อเราไก่ SMD ร่วมกันตีตำรวจแล้วจะให้พี่แบบ
ไอรามผมจะให้นะถ้าพี่ตีผู้หญิงเนี้ย มันจะมีพระเอก 9-1เต็มถังจะตีเราเป็น 10-1 อา 50 10 เคสบวกบวก
ออกตาตีแค่ตำรวจ SMD ไม่ได้ตีอย่างเงี้ยเหรอมันตัดไม่ได้ดิ มันจะตัดออกไปได้ยังไง
ไม่จะให้พี่ติมอยากให้มองอย่างนี้พี่คือมัน จะมองเจตนาพี่ไม่ได้หรอกมันต้องมองภาพรวมตรงนั้นอะ ภาพรวมคนมองเข้ามาน่ะ
คือถ้าเป็นในเวนั้นคือติมต้องเอาศพของติมออกไปเล่นข้างนอกเพื่อที่จะไม่ต้องตีตำรวจกับ SMD ถูกไหมคะทางที่เข้ามาก่อน
อันนั้นแล้วแต่เลยแล้วแต่เราไงแต่เราเลือกที่จะเล่นอ่ะแต่ในเมื่อเราเล่นแบบนั้นไปแล้วอ่ะ
มันแล้วแต่
ก็เราก็ต้องรับให้ได้ว่า มันมีความเสี่ยงแบบไหนบ้างอ่ะ
แหลมเฮียอะไร
โอเคครับถ้าในเรื่องของการตีตำรวจได้ตีจริงๆครับ
เจเดนจัดการให้เจเดนจัดการดิ เจเดนจัดการดิเจเดนจัดการดิไปพวกอินเนี่ยไป
ณตอนนั้นติมก็ต้องเล่น story ของติมเหมือนกัน อันนี้ยอมรับครับถ้าในเรื่องของการตีตำรวจ
อือฮึ
แล้วเราจะ คิดว่าจะชดใช้ยังไงครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะน้อง
พี่เกตให้ติมกับน้องๆในแก๊งชดใช้ยังไงคะ
คือวันนั้นเรามี story กับใครครับ
แบ็คเบิร์นครับ
แบ็คเบิร์นเขามีกี่คนอะ ที่เราตีกันก็คือ30 30ใช่ไหม
ถ้าที่เห็นเขามาเล่น story จริงๆเขามีไม่ถึง14คนค่ะ
วันนั้นก็คือเรากักศพแบ็คเบิร์นอยู่ถูกต้องปะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เลยตีตำรวจและการที่เราตีตำรวจมันก็คือซวยที่มันเป็นแบบนี้ ถ้างั้นเราอ่ะพี่อยากให้เราสองแก๊งอ่ะคือรวมกันแล้วพี่จะตีเรา สองรุมหนึ่งแต่ถ้าเราไม่เอาเราจะตีคนเดียวพี่จะตีเรา เรื่อยๆอ่ะ
สวย
หรือจะเอาสัก60ใบ แค่นั้นเอง
3-1
แต่ถ้า
ชิวๆไม่คิดไรพระเอกอะฮิอะฮิอะฮิ
เราเลือกที่จะรวมนะ ถ้าเราเลือกที่จะรวมพี่จะตีแค่30ใบ
รักกันไม่เถิดหญิงหญิง
ติมขอคุยกับน้องๆในแก๊งก่อน
สานสัมพันธ์ให้เขาน้อยสานสัมพันธ์ให้เขาหน่อยเขาไม่ค่อยถูกกันไงแบ็คเบิร์นกับหนุ่มผง
แล้วข้อเสนอก็คือ
สานสัมพันธ์สานสัมพันธ์ให้เขา
ถ้าเราตี 1-1กับพี่ พี่จะไม่ยกเว้นเรื่องการยำอาวุธ แต่ถ้าเรามาสองแก๊ง พี่จะไม่ไปดักจุด จะให้ปล่อยให้ refresh
ให้เขา
ลองไปคิดดูครับ
ให้เขาแบบกอดคอกันไงเขาทะเลาะกันตลอดไงแบ็คเบิร์นกับน้ำผงให้เขากอดคอมาตีกันบ้าง ให้เขากอดคอกันมาตี
เพราะสุดท้ายอ่ะแก๊งนั้นอ่ะเขาต้องรับผิดชอบด้วยตรงที่ว่า
สานสัมพันธ์กันไง
มันก็เป็นเพราะเขาเหมือนกันที่ทำให้เรามายืนจุดนี้
ดีแล้วให้เขารักกันบ้างเห็นเขาหมั่นขี้หน้ากันมากี่เดือนแล้ว
เกตเอาคำตอบตอนไหนคะติมขอคุยกับน้องๆในแก๊งก่อน
ได้ครับลองไปคุยดูก็ได้ครับเดี๋ยวพี่รอนี้
ได้ค่ะได้ ครับ
ครับ
น้องมาคุยอย่างนี้
มา
คืออย่างนี้ก็ดีนะให้เขาได้รักกันบ้าง
ไอ้บุ๊กยิ้มเลย
เห็นเขาเกลียดกันมาหลายเดือนแล้ว
เหรอเขาไม่ชอบหน้าพี่หรอ
ไม่ก็ดีแล้วไงเขาได้กอดคอกันมาตีบ้างเห็นเขาหมั่นไส้กันหลายเดือนแล้วไง เขาถ้าใครสังเกตนะเขาไม่ถูกกันนานแล้วนะแบ็คเบิร์นกับน้ำผง
อะไรอ่ะตั้งแต่
นานแล้วนะ
ที่ตีกับ G4U อ่ะ
เนี่ยเขากอดคอกอดอะไรกันบ้างให้มาตีกันเราอะ
ใช่ไหม
278
เออ
ล้าน
เออ
ผมครับ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอเขาให้คำตอบ
เป็นเจ๊อะไรนี่
อุ้ย
ใส่อะไร
มึงโดนผู้หญิง60คนลุมนะกูไม่เกี่ยวนะ
เปลี่ยนชื่อนามสกุล
เท่าไหร่หนึ่งเหรอ
แสนเดียวพี่
แสนหนึ่งพี่แสนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไว้ เผื่อชื่อเอ๋อไงไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเดี๋ยวอายเขา
เปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนเป็นอะไรนะ
เปลี่ยนชั่วคราว
เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้อะ
เดี๋ยวเป็นชื่อเอ๋อ
พี่ก้าวทำไมกดอะไรนะ
ถ้าเป็นพี่รามพี่รามจะตีไหมครับ ถ้าเป็นผมจะตีนะ หมายถึงจะตีกลองเพลงรามสำรอง
ครับผม
อยู่ครับ
พี่โตเกียวครับหนูขอคุยด้วยหน่อย
ไหนพี่โตเกียว
ข้างหลัง
อ๋อ สวัสดีค่ะ
มึงเชื่อว่าเรา
ทางนู้นไหม
เขาจะไม่ได้ตีเราเลยเขาจะตีกันเองนะเขารวมกัน
เออไอ้เหี้ย
ไม่
เอาไปมาตีกันเอง
ไม่
เราสองแก๊งไปรวมกัน
มา
รวม
ไม่เอาอะ
ทำอะไรนะพี่
ก็จะตีกับพวกพี่
ก็คือ
ฮะ
ไม่
ไม่
ตอนแรกอะมันมีประชาชนอะเหมือนกับว่าได้ยินแล้วเขาไปฟ้องมันแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องน่ะ แก๊งหนูมันจะไปโดนลูกหลงได้ไงไม่เอาหรอกให้เขาแบบอันนั้นกันเอง
ก็ต้องรักกันไงก็เราสองแก๊งเกลียดกันมาไม่ใช่หรอ
แบมมันเอ้ยมันแบมกอดคอกันมาตีบ้างเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเห็นเกลียดกันหลายเดือนแล้วไอ้ที่หน้า
โอ้ไอ้เหี้ย
คือให้
ใครก็ได้อะที่ไม่ใช่นี้ปะ
พวกหนูอะฝั่งหนูไม่มีอะไรหรอก แต่ฝั่งเขาอะที่เขาพูดอยู่ตลอดอะ
อืมพี่เข้าใจ
แล้ว ในการที่จะมาตีกันอะ พวกหนูได้ผลประโยชน์อะไรหรอ พี่ก็รู้ว่าหนูติดหนี้สภาอยู่ถูกไหม พี่อย่าลืมนะว่าหนูติดหนี้สภา50M นะ
รามไปเรียกพี่เกตมานี่หน่อย
พี่เกตพี่เกตพี่เกต
ยืนฟังคนเดียวเลยเนาะมัน
ไม่เนาะ
พี่เกตคนเดียวมานี่พี่เกตมานี่หน่อยคนเดียวคนเดียว
เหมือนพี่เกตจะพูดแบบนั้นไปแล้ว
ฮะ
นี่ไงเตง
พูดแบบไหนอะ
แบ็คเบิร์ดมา
พี่เกดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็คือมันเรื่องมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
นี่คือแบ็คเบิร์นใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้
ใช่ครับใช่
อืม
หัวหน้า
ก็คือง่ายๆอ่ะ มันใครเป็นคนมาบอกตัวเองนะ
มันก็มีน้องมาเล่าให้ฟังอะแหละ แต่เขาจำไม่ได้ว่าใคร
แต่อยู่ในแก๊งใช่ปะ
ถามไปแบมเลยมันบอก
พี่รามทาทาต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 า
ยิงอีกแล้วกูจะฟังหน่อย
ตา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 
ใ
ใครมีคนเห็นน้องบอกว่า
ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับ
ใช่ใช่
ตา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 
สองเหตุการณ์นี้คือมีคนที่แบบ ตอนนั้นเหมือนเขาชุบมาแล้วแบบ
ใครเข้ามาฝากกดตามด้วยครับ
เห็นเหตุ การณ์แล้วก็อีกเซนหนึ่งคือที่เป็นตำรวจพูดกันว่าสองแก๊งช่วยกันตีตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะครับใครเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ชายฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนนะเข้าใหม่นะ
ก็คือเขาตื่นมาแล้วเขาเห็น
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ว่าเหมือนกับว่าปลดกุญแจให้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
มันก็มีประมาณเนี้ยแล้วน้องมันก็เลยมาเล่าให้ฟังประมาณ
แต่น้องคนที่เป็นพยานอ่ะ มันไม่อยู่แต่น้องอ่ะ ตอนที่เล่นอ่ะน้องเคยมาแบบถามในแก๊งอยู่ว่าแบบนี้มันได้เหรอพี่มันจะช่วยเหลือกันไหมหรืออะไรเงี้ยนี่ก็บอก ไม่รู้เรื่องเลย
เพราะหนูไม่ได้อยู่เหตุการณ์นะตรงนั้น
แต่ว่าเราก็แบบรับรู้เรื่องที่น้องมาเล่าให้ฟังอยู่อ่ะพี่
ใช่
คิดถึงราม
หนูก็ถึงบอกว่า
คือเหมือนมันโดนตลอช่วยไว้แล้วมันเป็น
ใช่
feel ที่แบบตลอเขาคุยวอ
สวัสดีนะครับ คนดู
แต่ตอนนั้นมี
564 คนเลยครับไปเข้ามาฝากติดตามด้วยครับพี่ชาย
ชีวิตนะเพราะว่าเหมือนกับว่านั่งนั่งรถ
ใช่ เพราะตลออุ้มไว้อยู่
ชุบ
เขาชุบที่เลเบลเลยใช่ป่ะแล้วเขาก็เลยเห็นเหตุการณ์
ใครเข้ามาฝากติดตามด้วยนะครับพี่ชายทุกคนนะฝากติดตามด้วยนะครับพี่
มันมีอยู่
ใช่มันมีอยู่สองคนพี่คนหนึ่งอ่ะเห็น
สอง
ครับ
เห็นเหตุการณ์
มองอยู่ไกล
ที่ว่านัวกันแล้วเหมือน
ใช่
ไม่ได้โดนล็อกแล้วทีนี้เหมือนแบบเห็น
ตอนเขาปลดมือให้ป่ะหรือว่าได้ยินตำรวจ
น่าจะเห็นนะคะ ไม่งั้นเขาคงไม่มาถามอะพี่ว่ามันช่วยเหลือกันได้หรออะไรเงี้ยเพราะจังหวะมันนัวกันแต่คือสีมันคนละสีอยู่แล้วพี่เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
ใช่ แล้วส่วนน้องอีกคนนึงอ่ะคือเขาอ่ะเหมือนกับว่าเป็นห่อแล้วก็ตำรวจชุบแล้วทีนี้ตำรวจมันจะเอาไปส่งที่โรงพยาบาลหรือเปล่าแล้วตำรวจอ่ะคุยกันนะคะ
แต่ทางนู้นน่ะเขาก็เหมือนกับไม่รู้ว่าเป็นใครเขาก็ไม่มีใครยอมรับเหมือนกันพี่ก็เลยอยากให้เราอ่ะมาพูด ว่าเห็นอะไรบ้าง
ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะตีคือพี่อะมีข้อเสนออยู่แล้วแหละที่ทำให้เราไม่โดนแก
ทางนี้ก็กลัวไง เพราะว่าก็โดนสภาไปเยอะ
ใช่ เพราะว่าพวกหนูอะโดน 50M ถามว่าเป็นพยานได้ไหม มันเป็นได้พี่ เพราะว่าถ้าเราอิงจากความถูกต้องอ่ะ แล้วอีกอย่างคือแบบ มันจะกลายเป็นแผลซ้ำซ้อนอีกหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แบบจะหาแบบเรื่องมาซื้อพวกหนูได้ว่าไปเป็นพยานให้พวกพี่ไง
ได้ถ้าอย่างนั้นพี่จะบอกมีพยานแต่ถ้าเขาจะเอาเรื่องถึงสภา พี่จะไม่ได้เอาให้เขารู้กันว่าเป็นพวกเราแค่นั้นเอง
ไม่
ทดสอบระบบ
พี่แต่หนูมองว่าสุดท้ายพอไปถึงสภาอย่างแรกเลยที่สภาจะถามอ่ะก็คือเล่นเพราะอะไรมาสภาเพราะอะไรถูกไหมเพราะตอนเนี้ยเขามี
ไปเลย
protect อยู่ สุดท้ายหนูมองว่ายังไงสภาก็ต้องถามอยู่ดี สาเหตุพยาน
เข้าใจแต่มันจะมีอยู่สองอย่างก็คือพยาน
ขอบคุณครับบีบอยเบน
เราก็คุยกับสภาดูดิว่าการที่มีพยานมาแล้ว เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร save พยานไว้สิ
แต่เรื่องเนี้ยมันมีประชาชนเป็นคนไปฟ้องสภานะ
มีปะ
มีไหม
ที่หนูรู้มา ใช่
แต่ไม่รู้ว่า
คือมีประชาชนอะไปคุยกับสภา แต่หนูไม่มั่นใจว่า
สภา
ประชาชน
เขาจะอะไรหรือเปล่า
อะคือคนไหน แล้วประชาชนอะคุยกับสภาคนไหน
อืม
ใช่หนูก็เลยแบบอยากให้พวกพี่ลองไปถามสภา
แล้วทำไมพี่ไม่ถามหาพยานจากตำรวจล่ะคะ เพราะตำรวจตอนนั้นอะที่เขาไฟท์อะเขาจะต้องเห็นเหตุการณ์สิ
มันจะดูการเป็นช่วยเหลือแก๊งหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตำรวจ
มันถามไม่
ไม่ได้ตำรวจไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ได้หรือเปล่า
ตำรวจไม่ได้ตำรวจไม่ได้
พี่อะนะจะบอกให้ถามว่าพี่ไม่อยากเอาตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องหรอกจริงๆมันที่ผ่านมามันก็มีอะไรให้ดูแบบเยอะแล้วเดี๋ยวก็หาว่ามา
หนูกดติดตามสองทีทีเดียวพอครับทีเดียวพอนะ
เข้าข้างอะไรอย่างเงี้ย
เอียงมา
ถูกต้อง
เข้าใจอยู่พี่
แค่นั้นเองเออแต่ถ้ามันเรื่องมันเขาไม่ยอมหรืออะไรจริงๆอ่ะถ้ามันถึงเรื่องนั้นจริงๆอ่ะมันก็ต้องไปถึงขั้นนั้นแหละ
ขอบคุณครับไปเข้าไปฝากกดติดตามด้วยครับพี่ชายฝากกดทุกคนนะ
แต่ถ้าคุยรู้เรื่องยอมก็โอเค
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
แต่พี่ยื่นข้อเสนอเขาไปนะ ถ้าเขา
ข้อเสนอคือ
ข้อเสนอให้เขาสองข้อเสนอคือพี่จะตีเขา พี่จะตีเขาแบบ ก็ตีอ่ะตีเอาจริงอ่ะ เออตีเลยแหละ
<laughs>
ตีแหละเอาอาวุธหายเลยแหละ
อู้
เออหนึ่ง
กี่ใบคะ
ก็เรียกเยอะอ่ะ กับสองก็คือให้เขารวมกับแก๊งเรา
เขา อ๋อตัดได้เลยค่ะงั้นน่าจะเป็นเหลือข้อแรก
ถึงรวมกับหนูมันก็จะหลุปเดิมเลยพี่คือคนของหนูไม่เข้า
ใช่พี่หนูว่ามันน่าจะไม่ได้ตีกับพี่นะหนูว่ามันน่าจะเอากันเองอ่ะพี่เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ อาจจะตีกันเองซะมากกว่าหนูมองว่าไอ้ตรง ส่วนที่หนูเป็นหนี้อะก็เพราะว่าคนของหนูอะไม่เข้ามาแล้วด้วยแล้วในการที่จะไปรวมกับเขาอะหนูก็ไม่มั่นใจ100%ว่าฝั่งหนูก็จะสามารถช่วยเขาได้เหมือนกันถ้าคนของหนูเข้ามาเหมือนตอนที่เล่น story กับเขาล่ะฝั่งเขาก็มีแต่เสียกับเสียแล้วมันอาจจะแบบ มันอาจจะพาดพิงถึง ผลลัพธ์สุดท้ายก็ได้ว่าเออก็พวกหนูไม่เข้าเขาก็เลยแบบนั่นนี่ ถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่จะพูดเนี่ยคือที่พี่เกตให้ข้อเสนอเนี่ยต้องดูแล้วว่าน้ำผงอะมันจะให้ข้อเสนออะไรกับบีบีตอนเนี้ย เนี่ยที่เขาประชุมกันอยู่เนี่ย คือรู้แหละว่าบีบีไม่ชอบอยู่แล้วแต่มันมาถึงคราวที่นมผงจนมุมอ่ะ
ไม่ใช่หนูไม่ชอบ
ไม่ใช่ไม่ชอบเขาน่าจะไม่ชอบพวก
เนี่ย
หนูอะไม่มี
หนูนะ
พอนม
อะไรเลย
เออเขาน่าจะไม่ชอบแบมอาราม
ไม่พอ น้ำผงมันต้องบีบใช่ปะอยู่ที่น้ำผงแล้วว่าจะคุยยังไงกับบีบีเผื่อจะมีข้อเสนอดีๆก็ได้ลองดูก่อนก็ได้
ชอบ
ถูกไหมล่ะ เผื่อจากเกลียดกลายเป็นคุยกันได้ก็โอเคแล้วไม่ใช่เหรอถูกปะ เห็นเกลียดกันมาหลายไม่ชอบหน้ากันกี่เดือนใช่ไหม เผื่อนมเผื่อข้อเสนอนมผงมันดีพวกแบมอาจจะมองนมผงเปลี่ยนไปก็ได้นะแบบว่า
อื ม
ไม่ใช่มองว่าดีหรอกแต่อาจจะแบบคุยกันได้
ไม่เคยไอ้นี่เลย
อ
อะ
ืม
ไอ้แบมอย่าดี
ต้องรอดูอะเพราะว่าตอนนี้บีบีมันโดนมันโดน
คือ ง่ายๆอ่ะพี่ยื่นข้อเสนอให้เขาไปก็คือถ้าเขาไม่มารวมกับเราอ่ะเขาก็เจ็บหนักแค่นั้นเอง
เขาซวยอะเล่นยามาวุธนะ
อืม
ถ้าเขาโดนคนเดียวอะ
โอ้โห
แต่ถ้าพวกหนูเข้าไปช่วยหนูก็กลัวว่าแก๊งหนูอะจะไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดพวกหนูไปช่วยหนูก็เออ ถูกแค่พวกหนู
ไม่ไม่ไม่
ช่วยได้ก็คือ
ลำพังอ่ะเล่นนี่
ช่วยได้ช่วยได้
ช่วยให้ลดไงถ้าเราไปช่วยพี่ก็จะไม่เล่นยามาวุธจะเล่นแค่30ใบ
มันก็
ใช่แค่ 30 ใบเองแบง30
แต่ไปช่วย
เออ
ใบนะเว้ย
เพื่อน30ใบจริงๆกูไม่เกี่ยวเลยเพื่อน
40
ก็คือ
<laughs> มันเป็นสิ่งที่
ใบนั้นก็ลูปตั้งแต่ 5 โมงเย็นยันตี
อ่ะ
พี่
พี่
5
9 โมง 9วันของพวกหนูอ่ะ
พี่ถามหน่อย พี่ถามหน่อยถ้าสมมติว่า เขารวมแล้วเราจะรวมกับเขาไหม
อืมแค่นี้ ถ้าเขาเปิดใจอยากรวมอะ บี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 ว่าไง
ไม่อ่ะ หนูไม่
มันก็ไม่มันก็อยู่ที่เราเนี่ยไม่อยู่ที่เขาเนี่ยแล้วทำไมเราถึงบอกว่ามันอยู่ที่เขาล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าก็ต้องดูไงว่าข้อเสนอเขาอะคือเขาแบบจะรับคนเดียวหรือว่ายังไงแต่หนูรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่รวมกับพวกหนูหรอกเพราะว่า เขาก็แบบ คนเขาพร้อมกว่าพวกหนูเยอะอยู่แล้วอะ
รอฟังเขาว่าเขาจะว่าไง
เดี๋ยวหนูรอฟังเขาก่อนก็ได้
เผื่อมันมีข้อเสนอดีๆก็ได้
แต่ถ้าพี่ถามว่ามันจะไม่เกี่ยวกับพวกเราก็คือมันก็ไม่ใช่เพราะว่าพวกเราอ่ะเป็นคนมาบอกพี่ด้วยเข้าใจไหม
ถูก
พี่ก็เลย ไปบอกแก๊งพี่ถูกปะอันนี้
คือตอนนี้ความลับอ่ะ กูกำไม่อยู่อ่ะ
เข้าใจแหละพี่เพราะว่าตอนนั้นมันเป็น
ตอนนี้คือง่ายๆคือเขาซวยแต่เขาไม่ซวยเพราะตัวเขาเขาซวยก็ซวยเพราะพวกเราเหมือนกันเพราะเขาตีกับพวกเราอยู่
ใช่
ถ้าเขาไม่ตีกับพวกเราเขาก็ไม่ตีกับตำรวจพอเรื่องมันเป็นแบบนี้คือเราก็ต้องรวมกันรับผิดชอบแค่นั้นเอง ที่พี่จะบอก นั่นแหละครับลองดูแล้วกัน
แต่ถ้าเขาจะไม่รวมก็ตามนั้นแหละเขาก็โดนคนเดียว
เขาโดนคนเดียว
ได้
ได้ครับได้
ทำไหนก็เจ็บเนาะ
เดี๋ยวก็รอดู
ไม่เจ็บหรอกเชื่อดิพี่ไม่ทำเจ็บขนาดนั้นหรอก
ไม่
ไม่รวมก็ซวยแต่ถ้า
แล้วหนูจะแหกปากบอกได้ไหมว่าพี่หนูบีบีนะไม่ใช่ออสตาอย่างเงี้ยอย่าย้ำได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่มันสี่สูตรมันเห็นอยู่แล้ว
ไม่ฟังพี่นะก็คือว่าถ้าเรารวมมาสองแก๊งพี่จะตีแค่30 ใบ30 ใบก็คือก็แค่จบแค่นั้นเอง
30 ใบว่ารีเดียวแบม
ใช่แค่รีเดียว30 ใบแล้วเราไม่มีย้ำไม่มีย้ำเลยแค่นั้นเลยจบ
ไม่มีย้ำนะเว้ย
จริงๆมันเป็นปัญหาของเขาให้เขาเคลียร์ก่อนละกันเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามัน
กูยังไม่ทำบัตรประกันเพิ่มเลย
ถ้ามันจนตัวยังไงเดี๋ยวหนูบอกอีกทีดีกว่า นี่มาคุยหน่อย
ครับพี่เดี๋ยวหนูรอฟังเขาละ
ไปนัวไปตัวเลยอ่ะ
เอ้ยลูกผมเพื่อนเป็นไรเนี่ยเอ้ยเพื่อนเอ้ย
ใช่เหรอเขามาปล้นรถเราเหรอ
โอ้บุ๊กไว้ก่อน
เข้าใจป่ะว่าไอ้บีบีอ่ะมันก็ไม่อยากซวยเรื่องนี้ แต่ว่า
ไม่มันจะเกี่ยวยังไง
ไม่บีบีอ่ะบีบีอ่ะถ้ามันไม่ตีอ่ะเรามีความลับของมันในความลับของมันที่มันบอกเราอ่ะมันก็ซวยอีกถ้ามันไม่ตีอ่ะใช่ปะ
ก็มันมาบอกเราเอง
ใช่ใช่
แต่บีบีกับออตาเขาก็มีความแค้นกันนะ
มันก็กลัวที่ว่า
คือตอนนี้มันจะอธิบายอย่างนี้คนดูบีบีอ่ะ มันก็ไม่อยากตีหรอก แต่ถ้าไม่ตีมันก็ซวยเพราะบีบีมันคนมาบอกเราเรามีความลับอยู่เรื่องบีบีมาฟ้อง แต่เรายังไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกนมผง เข้าใจปะ แต่ทีเนี้ยนมผงมันก็ซวยเหมือนกัน นมผงมันก็ไม่รู้ว่าบีบีมาฟ้องแต่มันก็ต้องหาพยายามเอาเรื่องเอาราวข้อเสนอดีๆมันรวมกับบีบีให้ได้เพื่อใบมันจะลดทอนลงเข้าใจปะ ก็คือง่ายคือสานสัมพันธ์แหละให้แม่งรักกันบ้างไอ้เหี้ย บีบให้ตีอ่ะจบ ใช่